คลิปนี้จะมาพูดถึงบอสภาคถัดไปของเนื้อเรื่อง Home Sweet Home ว่าเป็นใคร พอได้มีเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวละครที่ถูกเรียกกันว่าปีศาจผู้ที่มอบพลังให้กับผู้คุมในนิวรณ์และการช่วยเหล่าผู้คุมให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ โดยจะมารวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่มี ตัวละครปีศาจนี้ได้มีการปรากฏตัวครั้งแรกในเนื้อเรื่อง The Heartlocker ช่วงที่ Heartlocker จิตใจดำดิ่งสู่ด้านมืด ในขณะนั้นปีศาจปรากฏตัวขึ้นมาและยื่นข้อเสนอแลกวิญญาณกับพลังที่จะได้ไปล้างแค้น ซึ่ง Heartlocker ยอมรับในข้อเสนอนี้ เนื่องจาก Heartlocker ไม่มีวิญญาณที่อยู่กับร่างกายทำให้ผู้ที่ทำสัญญาไม่ได้เป็นทั้งมนุษย์ จะเป็นผีก็ไม่เชิง คงเรียกได้ว่าคืออมนุษย์เพราะมีพลังที่เหนือกว่าคนทั่วไป แถมมีพลังที่เหนือธรรมชาติ ยังมีคนอื่นที่ได้รับพลังจากปีศาจเช่นกัน อย่างนิลการและเดอะลิกเกอร์ คาดว่าตัวละครเหล่านี้ก็ต้องมอบวิญญาณให้กับปีศาจด้วย แต่ปีศาจตนนี้เป็นใคร พอเนื้อเรื่องไม่ได้มีการบอกไว้เลย แต่ว่าได้มีข้อมูลหนึ่งจากผู้พัฒนา ปีศาจที่มอบพลังให้กับผู้คุมคือฤาษี เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจไม่น้อย ที่ฤาษีจะเป็นบอสในภาคถัดไปของเนื้อเรื่อง Home Sweet Home จากภาคที่แล้วมีหมอปีชัยเป็นบอสตัวสุดท้ายคอยอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่ทำให้ติมเข้ามาในนิวรณ์ซึ่งพลังของหมอปีชัยก็ร้ายกาจแล้ว สามารถควบคุมสะกดเหล่าผีได้ ใช้วิชามนต์ดำได้ สามารถถอดจิตมาเล่นงานได้ และถ้าฤาษีเป็นบอสในภาคถัดไป พลังคงทวีคูณไปกว่านี้มากๆ ซึ่งพลังคร่าวๆที่ได้เห็นจากที่ปีศาจได้ปรากฏตัวออกมา มีการเรียกใช้พลังสีม่วง เพื่อทำลายพื้นที่ทำให้สถานที่นั้นๆพังทลาย และอีกข้อมูลหนึ่งคือท่านที่หมอปีชัยกล่าวถึงคือใคร ทางผู้พัฒนาได้บอกเอาไว้ว่า ท่านผู้นั้นคือคนที่คอยเฝ้ามองเหตุการณ์ต่างๆ มาตั้งแต่แรก และท่านผู้นั้นใช่คนเดียวกันกับปีศาจหรือไม่ ถ้าเป็นคนเดียวกันก็มีโอกาสที่บอสในภาคถัดไปคือฤาษีนั่นเอง ข้อมูลเพิ่มเติมของพลังปีศาจได้มีเบาะแสเล็กน้อยในประวัติตัวละครเดอะลิเกอร์ โดยเอดิสันได้ศึกษาคัมภีร์และใช้สารสีม่วงเพื่อให้สามารถควบคุมเดอะลิเกอร์ได้ คาดว่าคัมภีร์และสารสีม่วงนี้คงได้มาจากปีศาจเหมือนกัน ต่อมาพูดเกี่ยวกับการช่วยเหล่าผู้คุมที่รับใช้ปีศาจให้กลับมาเป็นคนปกติได้เหมือนเดิม โดยจะมาวิเคราะห์ความเป็นไปได้ จากที่ปีศาจนั้นมอบพลังให้กับผู้คุมทำให้เห็นว่าต้องแลกกับวิญญาณและรับใช้ปีศาจ แต่ผู้คุมที่ทำสัญญากับปีศาจมักจะมีสิ่งของบางอย่างติดตัวเอามาด้วย อย่าง The Heartlocker มีหน้ากาก นิลการมีปลอกคอ ส่วน The Licker ตอนนี้ยังไม่แน่ใจ เพราะในประวัติไม่ได้มีการบอกเอาไว้เกี่ยวกับของชิ้นนั้นที่ติดตัวเอาไว้ คาดเดาอาจเป็นเม็ดสีม่วงที่ติดตรงเสื้อเอดิสัน หรืออาจจะเป็นหัวใจของลิกเกอร์ หรือถ้าอิงจากในประวัติที่เอดิสันใช้สารสีม่วง ก็เป็นไปได้ว่าคือสารสีม่วงที่อยู่ในตัวของเอดิสันเอง พอตรงปกเดอะลิกเกอร์ก็มีสารสีม่วงเหมือนกัน ซึ่งถ้าเอาสิ่งของเหล่านี้ออกจากตัวผู้คุมที่ทำสัญญากับปีศาจก็มีความเป็นไปได้ที่คนเหล่านั้นจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะที่ระหว่างคนเหล่านี้กำลังทำสัญญากับปีศาจนั้นยังเป็นคนปกติอยู่เมื่อนำสิ่งของของปีศาจมาสวมหรือมาไว้กับตัวสังเกตได้ว่าพลังจะไหลเข้ามาในตัวทันทีถ้านำมันออกอาจเป็นการช่วยเหลือผู้คุมได้ไม่ต้องไปจัดการกับปีศาจโดยตรงเหมือนเป็นการถอนพลังออกจากตัว หมายความว่ามีโอกาสที่ฮาร์ล็อกเกอร์จะกลับมาเป็นคนปกติได้แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่าจะได้คืนเลยหรือไม่คือวิญญาณที่มอบให้กับปีศาจไปอาจจะได้คืนมาเลยหรือต้องไปจัดการกับปีศาจเพื่อนำวิญญาณกลับมาคืนอันนี้ก็ต้องรอเนื้อเรื่องเปิดเผยออกมาหรือรอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Home Sweet Home เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ